9 2
เย้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ อาจารย์นอตตี้นะคะก็แจ้งเนาะพรุ่งนี้เป็นวันเด็กนะคะ
มีเด็กเยอะ เกิน 18 ด้วยนะ
พรุ่งนี้เด็กแกมานะ
เด็กมาเหรอ
ใช่
รับเลี้ยงอาหารกลางคืนนะครับ
นะครับ
แจกขนมอย่างเดียวใช่ไหม
แจกขนมแจกเกี่ยวกับเด็กหน่อยครับบ้านเด็กก็ให้เด็กนะครับเนาะผู้ปกครองก็กินน้ำลูกกันล่ะเอาลูกมานำนะครับไม่ใช่เด็ก
โอ้โห
เราก็กินได้นะครับเนาะก็กินแจกครับ
พรุ่งนี้นะคะ
จริงๆอยากเอาสไลเดอร์มันลง
ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะก็จะมีการแจกขนมนะคะ ใครที่พาเด็กๆมาเนาะมารับขนมได้เลยนะคะ
เพราะว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยผมก็เคยนะมีวันเด็กทีไรผมจะไปหน้าอำเภอ เอากระเป๋าไปใส่เอาขนมม้วนม้วนต่อนะผมคิดว่าทุกคนเคยไป สนุกนะ วันนี้เรามีโอกาสแล้วเขาก็แจกเด็กๆบ้างนะครับเนาะ
ตำรวจ
ผู้ปกครอง
แจกเด็ก
น้องๆหนูๆนะครับมารับ
สไลเดอร์เดี๋ยวผมติดต่อสไลเดอร์อะไรให้เด็กมาเล่นนะครับ
เช้าเป็นต้นไปนะครับ
อาจจะลงห่วงจะได้
ไม่แน่อาจจะมีสไลเดอร์ด้วยเนาะอาจารย์นอตตี้เผยแล้ว
เด็กหน่อยเหรียญในลานจอดรถเลือกบางพื้นที่นะแถวทั้งต้นเงี้ยยายตุนลงเหรียญไปเลยนะครับเนาะ
พรุ่งนี้มีงานใหญ่สำหรับเด็กๆนะครับ
นะคะสไลเดอร์
ได้เฮได้เฮ
พรุ่งนี้นะคะมีเฮนะคะ ใครที่จะพาลูกๆหลานๆนะคะ เด็กๆเนาะวันเด็กนะคะ
ช่วงนี้ติดงานทุกที่
ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ
ขนมมีครับ
มาที่แน่ๆนะคะ ขนมมีนะคะ
ก็คือได้มา
ครับ
มันไม่ได้อยู่ที่อาจารย์มันอยู่ที่เจ้าของ
แม่นครับเพราะว่าเขาติดงานเดี๋ยวถามก่อน
โทรถามแม่อาจารย์
ส่งแชท
อาจารย์มาด้วยนะคะสไลเดอร์ ถ้าว่างนะคะ
ที่บ้านน้อง
จะติดงานหรือเปล่า
เบิดเลย
แต่ขนมมีแจกนะคะตั้งแต่เช้านะคะเปิด
ว่าสไลเดอร์เดี๋ยวอันเด้งยังทีไหม
เด้งดึง
โอ้อันนั้นมันใหญ่ไปสไลด์จำลงมันใหญ่ไป
กระโดดนะ
เอามากระโดดยังไงก็สไลเดอร์แล้วนี่ก็พอแล้ว
สไลเดอร์ใช้
ไอ้ลองหาเบิ่งกันนะ
เด้งดึง
เด้งดึงค่ะ
เด้งดึงก็ได้เลยเนาะ
แม่นแม่นครับนั่นค่ะล่ะผมว่ายังพอดีเนาะ
หลายแถวหันเนาะ
เป็นเด็กทั้งกันมาเด็กแถวบ้านก็มาเล่นนี่เรา
ตลาดนัด
เล่นรถ อย่าบอกนะไปเล่นกับเขาเนี่ย
เหมือนอยู่ เหมือนใช่ไหม
เด้งดึง
สองคนนี้ขึ้นไปเล่นทำไง
พังเลยเหรอ
ลงมาเนี่ย
ประเดิมอ่ะ ต้องประเดิม
ตอนเป็นเด็กผมไม่กล้าเล่นสักที ผมย่านไร ย่านนั้นน่ะล้มดับละหนีบเจ้าของ
วันนี้ไลฟ์ยาวเลย
โอ้หลานสาวหลุนบ่ลงเลยหรอกมากค่ะ ไปเรียนเด้งดึง
โอ้ผ่านแล้วตอนนี้โอ้ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้วค่ะ
ผ่านแล้ว
กลายไปจน
ไกลไปจังไหนล่ะ
ให้ว่า
เดี๋ยวให้แคปเรานะครับทุกคนเนาะอาจารย์ให้แคปเราเด้อ
6,800ไปกว่าอีก
4,000 ชั่วโมงน่ะ
ค่ะ
อ๋อก็ดีตัว ใจด้วยค่ะ
ผมเป็นแสนเลยนะเรื่องนี้ครับแต่ตอนนั้นแม่เขาไม่ยอมไปเปิดบัญชี ไม่งั้นเงินบริจาคเข้าไปเยอะเลยเนี่ยคือแม่เราบอกว่าอยากได้หรือเราเลยว่าไปเปิดครับ
เราอยากคนลงให้เนาะ
ครับแม่
คนบ่คนบ่โลภเนาะ
เห็นบ่ผมพาบอกน้องเขาไอ้เราพาหลานเรามาเติมโดดเรากับหัวกะมา2 ปีแล้วเราจะมา
คือเดี๋ยวเราสัญญาณว่าเพิ่นเป็นคนเห็น
แม่นแล้วมาก็มาเสร็จแกก็จะกลับเลยนะแกไม่ได้รอเอาตังค์เอาอะไรนะให้มาไปเรียกกลับมา
เดี๋ยวนะ มันให้มันได้ตัวบทคุณนี่
อุ้ยขนลุกว่าเหรอขนลุกอยู่เหรอมันเป็นไปไม่ได้อะพี่อ๋อผมยืนอยู่เนี่ยคือยังพี่บุญธรรมเหรอพี่บุญธรรมเนี่ยเรามาถ่ายผมเราบอกว่า เราบอกคอยเสือเรือมูนี่เมื่อวานพี่บ่นเบื้องขันมืออื่นช่องพี่ว่าพานหลดพานเลยเหรอ
ไปเบิ่ง
พานแล้วเรามามือต่อมามาไหวเองคือเลข3ตัวอีก
เฮ้ยไปเบิ่งบัก
เจ๊ตังถ่ายผมมาเจ๊ตังไม่เคยถูกเนาะผมบอกเจ๊ตังลองเปิดใจกันนะลองตั้งใจเบิ้งกันนะเจ๊ตังถือเลย
แม่
งวดไหนเนี่ยงวด02
มันก็ถูกต่อกันเลยนะพูดถึงอ่ะ2-3 งวดนะ ก็ต่อมาเลย
พวกเราเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมถ้ามาด่าผมงมงายนี่ด่ายากเพราะผมไม่งมงาย เคยเห็นผมลงทรงอยู่ว่ามี
ผู้ใดบางงมง่าย
นะครับผมบ่งมงายผมบ่ลงทรงว่ามีอย่างทั้งสิทธิ์ผมวิทยาศาสตร์เบื้องแน่เนี่ยอาจารย์นี่เขาใส่เสื้อขาวไว้แว่นเล็บหลังอยู่นี่แอลกับมี่นี่
คุณนี่เอาข้าหลวงมาให้สองต้นนั่นแล้วทำไม
โอ้สาธุครับปู่น่าจะชอบงวดนี้ไม่มีงวดนี้ ผมมีความรู้สึกว่าเลขมายังไงไม่รู้ผมมั่นใจยังไงไม่รู้
ใจว่าเลขที่เขา92นี่แหละเนาะอาจารย์
แม่นครับ มั่นใจว่า9291เนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วค่ะ
มั่นใจว่าเลข9291มั่นใจ เพราะว่า อะไรหลาย ๆ อย่างมันตรงกันหมด น้องที่เสียชีวิต
29
9ผมไม่รู้นะ ให้ไปรับนะเขาบอกว่าลูกเราตายผมก็คิดว่า30 40หรือว่า50เพราะว่าแม่ก็16 17อะไรเป็นเด็กอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ้ยถ้า17คงไม่ไปทำงานก็คงประมาณ30กว่าน่าจะเสียชีวิต พอมาดู29ปีอายุยังน้อย แล้วก็น้องมาหยิบที่อ๋อเนี่ย คือปู่ให้922นี่คือปู่ไม่ให้มีตัวอื่นไง ที่ปริหารก่อนหน้านี้ ตอนนั้นเจ๊ตังอยู่คนเดียว
ค่ะ
คำทำนายผมเนี่ย เราไปดูในตามรอยนะครับผมถ่ายเมื่อปี 63 ผมถ่ายไว้ตอนนั้นผมบอกว่าพ่อผมทำนายไว้ว่าเมื่ออายุ 30 ผมจะดังและมีชื่อเสียงระดับประเทศ
ครับ
ถึงขั้นคนเข้าไม่ถึงปีนั้นผม 27 ตอนถ่ายรายการ
ครับ
ผมก็บอกพี่เอพัชสินว่าเดี๋ยว 30 ผมจะดังนะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเนี่ยผมเพิ่ง 30 ตอนกรกฎาวันที่ 20 กรกฎาปี 66 เมื่อกี้1กรกฎาเลขผมแตก 3 ตัวเลย แตกปุ๊บ605 16 บนล่าง
ครับ
แล้วทีเนี้ยยังไม่พอ คือวันหวยออก 16 กรกฎาคมแต่20 กรกฎาคมคือวันเกิด อายุจะครบ 30 ผมเลยบอกว่าเจตังเขาสื่อ 30 ไปจุดธูปรู้ไหมจุดธูปได้อะไร จุดได้ 003 ไม่ต้องมีตัวอื่นเลย ผมก็ซื้อ 3003 แล้วครับ
ค่ะ
ออก 30 พี่อ๋องวดนั้นน่ะ
กรี๊ด
แล้วผมก็เหลือเชื่อ เพราะอายุก็ 30คำทำนายที่ว่าจะดัง แล้วก็จุดธูปนี่คือไม่ให้มีตัวอื่นเลย 003 เลย
เหมือนตัวนี้เลย
แล้วก็ดังเลยบึ้มขึ้นเลย อาจารย์นอตตี้ขึ้นเลย ตอนนั้นเริ่มระดับจังหวัด
ครับ
บอกดังเลยดังเลยบอกเจ๊ตังมันผมสีดังนี่ดีบ่ งวดต่อมา30กรกฎาคมเดือนนั้นมันออก3งวด30กรกฎาคมลุ้นกับเจ๊ตังผมไม่5แต่ไม่มา53เข้าตัวรูด ผมนั่งร้องไห้นอนอยู่นี่เลย หมดความหวังนั่งน้ำตาลิน ผมร้องไห้เสียใจผมว่าอุ้ยหรือว่าแต่ว่าคำทำนายต่อมา สู้ต่อ 16 สิงหา ผมฟัน 79 เม็ดเดียว ตัวการ 76
ค่ะ
อยู่ที่ตัวที่ 4 ออก 76 ผมกรี๊ดอยู่หน้าออฟฟิศกับไทเกอร์ ผมไม่เข้าสำนักวันนั้น ผมป่วย เพราะผมหมอนัดส่องกล้อง ตรวจมะเร็งลำไส้ เพราะผมมีภาวะน้ำหนักลดแบบผิดปกติ แล้วก็เลือดออกในช่องท้องเหมือนจะมีมะเร็ง มันมีเนื้องอก
อาจารย์ก็สบายเนาะ
ผมก็เข้าโรงพยาบาลเข้าเสร็จเลขเข้า 76 ผมก็เข้าไปส่องกล้องเสร็จผลตรวจไม่มีอะไร ปลอดภัยครับเพราะแล้วก็งวดต่อมาผมฟัน 9 เลย 1 กันยาเห็นไหมฟัน 9 ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลขออก 91 ล่าง แต่ผมเจาะไม่แตก ผมให้ 95เมื่อนั้น ก็เอ้ยที่ดังก็ขึ้นว่าสุดจะเทือวะก็เลยบอกครูว่าบัดนี้เนี่ยผมขอเงี้ยวๆหน่อยวะผมอยากดังแล้ว 16 กันยาฟัน 2 เจาะ 27 21
ค่ะ
ทูบปู่ 46 เลขออก 46 ล่าง 21 บน เด้งบนเด้งล่าง
ครับ
บึ้ม
โอ้
กระแสมาเอาน้ำเปล่าให้เอาแนะน้ำเปล่าขวดใหญ่ๆน้ำสิงอะกระแสเริ่มมา ทีนี้1 ตุลาเป็นไข้ปะเนี่ย เป็นไข้หวัดใหญ่ ให้เลข0มี 02 เลขล่างไม่เข้า
ครับโอ้
เลขบน 202บึ้มเนี่ย บ้านแม่ร้องมาก่อน
ค่ะ
สองงวดแบบติดๆเลยทีเนี้ยเดี๋ยวกินน้ำก่อนเด้อ
ถ้าลองมาก่อนนี่ครูก็ยังฟัง
อ่ะ ทีเนี้ยพอ202ปุ๊บดังเลย เป็นงวดที่คนรู้จักทั่วประเทศเต็ม TikTok งวดต่อมา 16 กันยา ฟัน 4 4 4 ล่าง 4 4 6 บน
ค่ะ
เบิ่มเลยทีเนี้ย8งวดติด
ล้นตำหนักเลย
ลดน้ำหนักไม่หลุดเลย8งวดติด ดังจนพี่อ๋อจะกลับบ้านก็กลับมาใหม่ พี่อ๋อกลับมางวดเฮ้ยหลังศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ทีนี้ยูทูบเบอร์เริ่มมาตอน0 ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นแหละคืองวดที่ดังที่สุดแล้วก็ผิดหวังที่สุดนั่งร้องไห้
ครับ
หลุดครับ
งวดเดียว
หลุดแต่ว่าดังไประดับประเทศแล้ว เอา
ติดตลาดเขาเรียกติดตลาด
ติดตลาดไปแล้ว
ติดตลาดแล้ว
หลุดปั๊บพี่อ๋อผมกลับแล้วนะ วันต่อมาพี่อ๋อกลับมาเอ้าแกก็ว่าแกกลับวะ กลับมาสู้ต่อ
สู้ต่อสู้ต่อ
สู้ต่อเลขเราปรากฏว่าจุดธูปได้60ผมบอกกลับหัวก็เข้ารูดศูนย์อ่ะก็ยังไม่ดังก็ยังไม่แต่ว่าติดตลาดแล้ว ทีนี้ก็มาอีก 91 โชว์ผลงานเลย
ผลงานเลย
91 97บนล่างปึ้มดังเลยทีนี้
ไอ้ด่ากูเลยเนาะ
เฮ้ยกูนี่แหละคำนั้นออกจากปากแล้วก็ยาวเลยทีนี้แล้วก็เข้ารูดเข้ารูดเข้ารูดมายังไม่หลุด แล้วก็มาปัจจุบันผมคิดว่า 17 มกราเนี่ยเลขเนี่ยน่าจะมี 92 เนี่ย
เนาะมั่นใจ
นะครับก็เลขมีเข้ามีหลุดนะครับอย่าดราม่านะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะอาจารย์บอกทุกคลิปแล้วนะครับเนาะก็ มั่นใจว่า 92 จะโชว์ผลงาน เพราะว่าน้องแล้วก็ผมบอกไว้ว่า น้องที่ผมไปช่วยถ้าเลขเรามี 92 เดี๋ยวเอาเงินส่วนหนึ่งที่ได้จาก FC ทำบุญมาเนี่ยไปมอบให้ครอบครัวน้องให้พ่อแม่น้องอีหล่าไปใส่เด้อลูกเด้อ เนาะซอยกันเนาะ
ครับ
ซอยกัน นะคนนี่แหละแล้วก็มาเห็นทูบของน้อง ยูริกมิวลิก
ได้ มิวลิก
ก็
ใจเลย
โอ้ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วพี่อ๋อไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ
พี่ก็ยังคือภาษาอีสานงึดนะ
งึดเลยเหรอครับ
งึดแล้ว
โอ้ย
เบ้าแบบเบ้าเอ้าท่านนี่
เออ
อยากลองใช่ไหม
อยากลองอยากลอง
ทำบุญไป
มีทีนี้อึ้ง
เออโอ้
ผมก็เคยอยากลองบ่อยแบบนี้
อยากให้น้องได้เงินต่อเนาะ
เอาลองดู แต่ว่าพี่พูดตอนนั้นพูดด้วยความที่มีพลัง
เออ อยากลอง
เหมือนผมจำเหมือนผมบนหอกอนันตเศรษฐ์ผมพูดด้วยความมีพลัง
ครับ
กูอยากได้บ่หอก
เออ
งวดนี้เดี๋ยวผมไปบอกกับเล่าก่อนมือแรกเนี่ยผมบอกเรื่องบักขามกับเล่า
ครับ
คือมันต้องมีบึ้มขึ้นเหมือนมีพลังก่อนเราถึงจะได้
นะครับ
นะครับเนาะ92 ครับพี่น้อง
ก็ตื่นเต้นนะครับวันนี้โอ้โห
วันนี้ก็คือเน้น
ครับ
92 นะคะท่านผู้ชม
9 2
เย้ เอาอีกแล้ว
ได้ แล้ว
กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ